บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
พ่อครับ จริงไหมครับพ่อที่หมามองไม่เห็นสี
ไม่จริงจ้า ที่จริงมันมองเห็นสี แต่ไม่เท่าคนนะ คนมีเซลล์รับสีสามชนิด แดงเขียว น้ำเงิน แต่หมามีแค่น้ำเงินกับเหลือง ทำให้มองเห็นสีไม่เท่าคน วิทย์ลองทดลองดูสิลูก
อ้าว เจ้าปีขาน ลองเลือกบอลดูซิ ชอบอันไหน มันเลือกสีฟ้าครับพ่อ
เจ้าปีขานมองเห็นลูกบอลสีฟ้าชัดกว่าสีอื่นนะลูก บ้าน
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
บ้านวิทย์วิทย์บ้านบ้าน
พ่อครับ ทำไมน้องแมวชอบอยู่ในกล่อง แมวมันติดกล่องเหรอครับ
แมวไม่ได้ติดหรือชอบกล่องหรอกลูก แต่เป็นความรู้สึกปลอดภัยต่างหาก กล่องคือ safe zone สำหรับมัน เจ้าเหมียวจะรู้สึกควบคุมสถานการณ์ได้ ช่วยลดความเครียด และเป็นเหมือนฐานลับของตัวเอง ทั้งอบอุ่น ทั้งหลบภัยได้
ดูเจ้าเหมียวมันรู้สึกอย่างกับเป็นเจ้าแห่งกล่องเลย
สัตว์เลี้ยงต้องการความรักความเมตตาจากมนุษย์ พอๆกับต้องการอาหารเลยทีเดียว
แหม เจ้าปีขานมันรู้ได้ยังไงคะพ่อว่าพ่อกลับถึงบ้านแล้ว ยังไม่ทันจะเข้าบ้านเลย วิ่งออกมาแล้ว
มันไม่ได้ใช้ตามองนะ มาลี เจ้าปีขานมันใช้จมูกนะ สุนัขมีเซลล์รับกลิ่นถึง สามสิบ ล้านเซลล์ มากกว่ามนุษย์ถึง สี่สิบ เท่าสุนัขจึงรับกลิ่นแล้วส่งตรงถึงสมองได้เร็วกว่ามนุษย์ สมองสุนัขส่วน olfactory bulb ก็ใหญ่กว่าของมนุษย์มาก สุนัขจึงจดจำและแยกแยะกลิ่นได้ดี
มิน่าล่ะ ถึงพ่อจะใส่หน้ากากมา เจ้าปีขานก็ยังจำกลิ่นได้
สงสัยพ่อจะกลิ่นแรง
พี่มาลี ปลามันนอนบ้างไหม เห็นมันว่ายทั้งวันเลย
นั่นนะสิ ใครจะตอบได้นะ โอ้นั่น แม่มาพอดีเลย
ว่าไงเด็ก ๆ คุยอะไรกันเหรอจ๊ะ
คุยเรื่องปลาไม่ยอมนอนค่ะแม่ ทำไมเป็นแบบนั้นคะ
เวลานอนปลาจะหยุดว่าย หรือว่ายช้าลง หรือบางตัวก็ไปหลบตามก้อนหิน ไม่เคลื่อนไหวเลย เหมือนกำลังพักผ่อน
มันคงกำลังนอนนะพี่มาลี ดูมันนิ่งมากเลย
น่าจะใช่นะ คิดแล้วคนเราจะนอนแบบปลาไม่หลับตาบ้างได้ไหมนะ
ทำไมแมวทำธุระในกระบะทรายเสร็จ มันต้องกลบอึมันด้วยครับ
นั่นนะสิ มันคงรักสะอาดนะ พี่ว่า
ไม่ใช่อย่างนั้นสักทีเดียวนะ เด็กๆ มันเป็นสัญชาตญาณระวังภัยของแมว กลบไว้ไม่ให้มีกลิ่น ไม่ให้ศัตรูรู้ มันทำเพื่อเอาตัวรอด และสัญชาตญาณนี้ก็สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษแมว
เข้าใจแล้วค่ะพ่อ ดีจังเลยที่มีพ่อช่วยอธิบายขอบคุณมากค่ะ อยากรู้จังปลามันคุยกันบ้างไหมนะ แล้วมันคุยกันยังไง
ปลามันคุยกันลูก แต่มันไม่พูดมาเป็นเสียง ปลาบางชนิดสื่อสารโดยการขยับตัว ใช้คลื่นน้ำหรือการสั่นพัดน้ำเบาๆ ปลาตัวอื่นจะสัมผัสกับคลื่นนั้นได้ ปลาทะเลลึกใช้แสงวิบวับในตัวเพื่อสื่อสาร หรือการเปลี่ยนสีลำตัวเหมือนสัญญาณบอกว่า อย่ามายุ่งกับฉัน
เข้าใจเลยค่ะ ปลามันก็เม้ากันเหมือนคน
อย่างนั้นเลยลูก ปลาก็เป็นขาเมาส์ เจ้าเหมียวปีเถาะจะเดินไปไหน นี่ฉันเพิ่งกลับมานะ
พ่อ อย่าเพิ่งงอนมันเลย มันไม่ใช่เจ้าปีเถาะไม่รักเรานะพ่อ แต่เป็นเพราะสุนัขค่อนข้างโซเชียลเก่ง ชอบแสดงออก แต่แมวมันแสดงออกไม่เก่ง ทำเหมือนไม่สนใจ แต่มันรักพ่อนะ
เอ้าเจ้าปีเถาะกินให้อร่อยนะ
พ่อครับ ปลาสวยจังครับ ผมเคยเห็นเหมือนปลาจะมีเมือกเกาะตามผิวมันนะครับ ทำไมปลาต้องมีเมือกครับพ่อ
ช่างสังเกตนะ เมือกของปลามีประโยชน์นะลูก ปลาใช้เมือกป้องกันบาดแผล หรือป้องกันเชื้อโรคไม่ให้เข้าไปในตัวได้ ปลาบางชนิดใช้เมือกสร้างฟองเพื่อขับไล่ศัตรูได้ด้วยนะ ปลาใช้เมือกลดแรงเสียดทานระหว่างผิวปลากับน้ำด้วยนะ ทำให้ว่ายได้เร็วขึ้น
ธรรมชาติสร้างทุกสิ่งล้วนมีเหตุผลนะครับพ่อ พี่มาลี เจ้าปีขานมันกินหญ้า ทำไมเป็นแบบนั้นนะพี่
ถามได้ดีมาก พี่เรียนมาพอดีเลย บางทีสุนัขกินหญ้าแล้วอ้วกออกมาไม่ใช่ว่ามันไม่สบาย แต่มันกินเพื่อกระตุ้นการอาเจียนเอาสิ่งแปลกปลอมในท้องออกมา หรือว่ากินหญ้าเพื่อใช้เส้นใยช่วยในเรื่องขับถ่าย มีบางทฤษฎีจากการศึกษาบอกว่าเป็นการเคี้ยวหญ้าเพื่อแก้ความเครียด
งั้นสรุปคือไม่แปลก ถ้าสุนัขกินหญ้านะครับ
อยากให้ทำเรื่องไหนคอมเมนต์ใต้คลิปบอกมาลีได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ